ไปแม่ ไปแม่
เอาตัวพุ่นก่อน เอาตัวพุ่นก่อน เอาอยู่ ใส่ ใส่ละ
เข้าไปในหั้นละ แต่มันลงมาน้ำเด้อ บ่ได้ มันได้ขี้ตุ่ม ขึ้นไปแล้ว
ใส่ ฮะ มันไปใส่ล่ะ
ไม่ได้หันลา บ่ทันลงมา บ่ลงมาดอก
ถือกล้องหน่อยนะ
เรียบร้อย
โอ้ มีหู มีหูอยู่นะพี่ พี่ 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 พี่
โอ้ เอาเลย เลย ได้มันออกมาเด้อ
โอ้ มันเลิกแท้ โอ้ มันเลิกโคตรพอ มันเลิก โอ้ย โอ้ย โอ้ มันบ่หน่อยตัวตัวนี้
ได้มันออกมาเด้อ มันบ่ต้องมีตัวน้อยดิ
มันนั่นสุดแล้ว แขนสุดแล้ว
ให้มันทำมันนะ มันเขาทำอะ
บ่ายได้แต่หาง เอ้า โอ้ย เออ มันก็บ่ได้อยู่ แต่ว่ามันจกบ่ได้อยู่นี่ โอ้ สองตัว สามตัว สี่ตัว
โอ้ย
นี่ปลาค่อ ฝูงมัน โอ้ มันเอามาถึง อึ๊บ อึ๊บ โอ้ย ฟังเสียงโลดล่ะ บุบบับ บุบบับ เออ เออ ตัวแรกแหกหมานมาแล้วพี่น้องเอ้ย บาดที่นี่ จับได้แล้ว ได้แล้ว เออ โอ้ย หลุด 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 โอ้ เออ นี่มาแล้วครับ เออ มาแล้ว มาดิ เออ บ่ปานใด นี่ เดี๋ยวเอามีน้ำใส่บาดดิ เดี๋ยวลงได้อีก มีอีก มีอีกครับ มีอีกพี่ ปลาค่อใหญ่ พอได้แกง ใส่ละ แนวใส่ ใส่ละ
พูดแล้ว พูดแล้ว กลางไว้
โอ้ พุ่นบังกลางไว้ โอ้ย
5-6 ขีดอยู่
ประมาณ 4 ขีด เฮ้ย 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 ยังจับยากเด้อ ยังจับยากเด้อ เออ นี่ ยังมีอีก ยังมีอีก อยู่ในโกนนั่นละ นี่ หนึ่งตัวแล้วครับผม เดี๋ยวไม่ยืดกดนั้นมีอีก กดนั้นมีอีก กดนี้มีอีก มีอีก อุ้ย อึ๊บ ตัวนี้มีอีกครับผม มาเลย บายถืกหลายตัวอยู่หั่น ยันจากเลือกจักหน่อย โอ้ย บ่กับข้าว โอ้ย โอ้ พ่อใหญ่ โอ้ บ่ถึง ได้แต่หาง สองตัว สองหาง บ่ถึง มันก็ฮู้จักหม่องอยู่เนาะ โอ้ ยังหย่อนได้เนาะ นี่บ่ถึงไหม โอ้ มาจกกันนะ มือยาวพอเจ้า มาจกกันนะ ฮะ
เอาขาเข้าไปใต้กล้องมันน่ะ
โอ้ ตัวท่อแขนนี่ละ
โอ้ย นี่ที่ได้มันนี่ นี่ก็ตัวมึงเห็นบ่
เดี๋ยวสูสีกัน สูสีกัน สิคู่กันนะ จะว่าจกมึงกันนะ ถ้าจะมีแฮงดึงกันนี่มันออกมาได้นี่ ดึงหางนี่
จับหางกันดิ
เจ้ากระบายหางบายตัวกลางตัวแล้วอยู่นี่
เก่งหน้ามันบกกันนะ ให้มันเก่งเงียนมันตัว
โอ้
ได้แล้ว ได้เด้อ บักแง่อะ
เมียล่ะ
โอ้โห โห เห็นเราบักแง่มึงหันลงนี่แล้ว ตัวผู้ ตัวลงนี่ละ
เออ เอาตัวที่ก้อนนี่ ตัวบายตัวได้นี่แม่ มาเอาตัวบายตัวได้ก้อนนี่ เอาไม้กันนะ มันก็บ่ดิ้นให้จักหน่อยเลยเนาะ โอ้ย บ่ถึงหรอกว่า
เอาดิ เห็นตัวอยู่เอาบ่ได้อะ
ฮะ แล้วตักก็บ่ได้ปลาคอเนาะ เออ
เดี๋ยวแค่น้ำใจเย็น แต่น้ำมัน โอ้โห
เอาให้ออกมาก่อนสินะ อยู่นี่ละ
ตัวนั้นเอาตัวไหม
อยากอยู่ให้มันอยู่ซะ โอ้ย สองตัวได้ยังไงหั่น
ได้บ่กะละ
พุ่น ปลาคอใหญ่ลงมาแล้วพุ่น ถ้าพุ่นลงมาอีกแล้วพุ่น
เนี่ยแต่มันบืนขึ้นน่ะ
พุ่นน่ะ
ขึ้นรถแล้วน้ำลงมา
พุ่นน่ะ
เอาเลยบักไปแม่ แกนั่น ปลาคอใหญ่อะ